สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแดกอาหารเที่ยงเชฟพลแล้วนะครับ วันนี้เชฟพลอยู่ที่ร้านละติ๊บนะครับ เป็นอาหารอิสลาม มีข้าวหมกไก่ ข้าวมันไก่ ข้าวคลุกกะปินะครับ แต่วันนี้เมนูที่เชฟพลเลือกแดก คือ แกงเขียวหวานเนื้อ โอ้โห แกงเขียวหวานเนื้อ ร้านละติ๊บนะครับ เนื้อเป็นเนื้อเลยนะครับ จานเบ้อเร่อเลยนะครับ รับประกันได้ว่าวันนี้จุกอย่างแน่นอน มา แดกไปพร้อมๆ กันเลย จ้วงลงไปอีก แล้วก็แดกเข้าไปอีก โอ้โห คนพากย์นี้น้ำลายไหลเลยนะครับ โอ้โห มึงยังเผ็ดไม่พออีกเหรือไอ้เชฟพล เอา แดกเข้าไปอีก โอ้โห มึงนี่แดกอย่างเดียวเลยนะไอ้เชฟพล ไม่พูดไม่จานะครับ พูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าอร่อยมาก <laughs> อ่ะ แดกต่อไปมึง เดี๋ยวกูพากย์เอง โอ้โห น้ำซุปด้วยนะครับ ซดร้อนๆ นะครับ ต่อไปนะครับ จะให้เชฟพลแดกเมนูอะไรก็แนะนำกันมานะครับ อ่ะ เวลายังเหลือแดกต่อนะครับ ร้านละติ๊บ ร้านใหญ่นะครับ บรรยากาศดีน่านั่ง ลมเย็นสบาย